หมดสิ้นหวัง หลายครั้งที่ผ่านมา ครั้งนี้นะ ฉันว่าต้องผ่านไป ถึงแม้ยังไม่ดี หากวันนี้เราร่วมแรงใจ หนักแค่ไหน ไม่เท่าไรจะผ่านพ้น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทหารเรือเล่าข่าวเกาะติดสถานการณ์ในวันนี้กองทัพเรือเราคงยังต้องเกาะติดสถานการณ์ในเหตุการณ์ของพลุระเบิดที่มูโนะในจังหวัดนราธิวาสนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับวันอาทิตย์ที่ หก เดือนสิงหาคมผ่านพ้นไปแล้วก็ แปด วันเต็มนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันหยุดแต่กองทัพเรือของเราไม่หยุดในการปฏิบัติหน้าที่และก็ปฏิบัติภารกิจเหตุการณ์ที่เราเกาะติดในวันนี้จึงถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญนะครับท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ลงพื้นที่เข้าไปให้กำลังใจกับผู้ที่ปฏิบัติงานรวมถึงผู้ประสบภัยด้วยหนึ่งหน่วยของกองทัพเรือที่ลงไปดูพี่น้องประชาชนตั้งแต่วันแรกที่ประสบเหตุรวมถึงณปัจจุบันก็คือหนึ่งหน่วยของกองทัพเรือของหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือในพื้นที่ภาคใต้ครับวันนี้เราจึงต่อสายไปยังท่านผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือในพื้นที่ภาคใต้ท่านนาวาเอกพงศักดิ์ทองใสตอนนี้อยู่ในสายแล้วกับเรานะครับสวัสดีครับท่านผบ.ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณอดิศรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผบ.ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นแต่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาวันนี้ แปด วันแล้วสถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับที่มูโนะฮะ
ครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ ก็ สถานการณ์ต่างๆก็เริ่มคลี่คลายไปนะครับ แต่ว่าในในคำว่าคลี่คลายเนี่ยก็คือ
ครับ
ยังทิ้งความเสียหายไว้ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งตั้งแต่
อืม
ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยครัวเรือนที่เสียหายก็ประมาณสัก หกร้อยแปดสิบสอง ครัวเรือนครับ
ครับ
ประชาชนพี่น้องมูโนะได้รับความกระทบเนี่ยประมาณสัก สองพันห้าร้อย คน
สองพันห้าร้อยคน
นะครับ ประมาณร้อยคนครับ แล้วก็ที่เสียชีวิตตอนนี้พิสูจน์แล้วก็คือ
ครับ
สิบเอ็ด รายครับสิบเอ็ด
ครับ
ราย แล้วก็มีส่วนต่างๆบ้านเรือนต่างๆที่เสียหายเนี่ย
อืม
อยู่ประมาณสัก สี่ร้อย ห้าสิบหก หลังที่เสียหายนะครับ แต่ว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยทางหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยได้เริ่มซ่อมแซมไปแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ซ่อมแซมไปประมาณสักสองร้อยกว่าหลังแล้วนะครับซึ่ง
ครับ ครับ
ในสองร้อยกว่าหลังเนี่ยในในสองร้อยกว่าหลังก็เป็นส่วนหนึ่งของกองทัพเรือเรานะครับที่ที่ที่จัดชุดช่างเข้าไปตั้งแต่หน่วยแรกๆตั้งแต่วันวันวันที่สามสิบแล้วก็สามสิบเอ็ดเราเราเข้าไปตั้งแต่วันแรกๆ
ครับ
แล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มซ่อมกันมาตั้งแต่วันวันวันนั้นเป็นต้นมาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับก็หมุนเวียนชุดช่างแต่ว่าก็มีอย่างที่ผมเคยเรียนครั้งที่แล้วนะครับว่ามีส่วนราชการต่างๆของจังหวัดนราธิวาสแล้วก็พี่น้องประชาชนจากต่างจังหวัดนะครับที่ที่ที่ช่วยเหลือกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งชุดช่างมาจิตอาสาหรือการบริจาคเงินต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่สิ่งที่ผมอยากจะ สื่อสารให้พี่น้องประชาชนรับทราบก็คือสิ่งที่เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างที่สุดมิได้ก็คือเรื่องของโรงครัวพระราชทาน
อืม
เข้าตั้งแต่วันแรก
ครับ
นะครับเข้าตั้งแต่วันแรกตั้งแต่วันเกิดเหตุนะครับ เข้ามาตั้งแต่วันแรกก็ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้โรงครัวพระราชทานเพื่อจะพระราชทานอาหารให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนรวมถึงพระราชทานอาหารให้กับเจ้าหน้าที่ต่างๆที่มาซ่อม
อืม ครับ
กองทัพเรือเราเองชุดช่างต่างๆเราก็ได้รับพระพระพระมหากรุณาธิคุณจากจากครัวพระราชทานเช่นเดียวกันซึ่ง
ครับ
ด้วยสนับสนุนเราอยู่นะครับ
ครับ ท่านผบครับ
ในส่วนของครับครับเชิญครับ
ท่าน ท่านผบครับในสถานการณ์ที่ผบบอกว่าผบแบ่งเป็นเหมือนลักษณะเป็นไข่แดงกับไข่ขาวเนี่ย ในลักษณะที่ไข่ขาวที่ได้รับผลกระทบน้อยลงเนี่ยนะฮะ ตอนนี้สามารถที่จะเข้ามาพักอาศัยในพื้นที่ได้หรือยังฮะ
เอ่อตอนตอนนี้ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่เสียหายไม่มากเนี่ยเริ่มเข้าพักอาศัยบางส่วนแล้วแล้วก็ในส่วนของหน้าที่ของทหารเรือเราก็คือดูแลในพื้นที่บริเวณไข่ขาวเป็นหลัก
ครับ อืม
ก็ก็เริ่มดำเนินการซ่อมแซมไปไปเยอะพอสมควรนะครับตั้งแต่วัน
ครับ
วันแรกจนถึงวันวันนี้ก็หลายสิบหลังแล้วที่เราซ่อมแซมไปนะครับดำเนินการก็เน้นเน้นบ้านที่อย่างที่ผมนำเรียนก็คือเรื่องหลังคาและก็ผนังรวมถึงระบบไฟฟ้าระบบประปาที่เราต้องประสานกับส่วนต่างๆให้มาช่วยกันแล้วก็ คลี่คลายต่างๆไปพอสมควร
ครับ
ในส่วนของพื้นที่ไข่แดงเนี่ย
อืม
ซึ่งเสียหายค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันเนี่ยทาง ส่วนราชการโดยโดยทางจังหวัดนราธิวาสเนี่ยกำลังดำเนินการ จัด ก็เรียกว่าเตรียมการเรื่องพื้นที่ต่างๆกำลังเตรียมการพื้นที่ต่างๆกำลังเอาเศษต่างๆออกมาแล้วก็ดำเนินการที่จะสร้างใหม่ให้กับประชาชนพี่น้องในพื้นที่ไข่แดงเป็นการสร้างใหม่ทั้งหมดนะครับไม่เหมือนกับพื้นที่ไข่ขาวที่เราซ่อมทำอยู่ก็คือเราซ่อมทำเฉพาะหลังคาผนังหรือสิ่งที่
ครับ
แตกร้าวต่างๆแค่นั้นครับ
ครับ ท่านนายกเดินทางลงมาในพื้นที่ด้วย ท่านได้มอบนโยบายอะไรให้กับท่านทางผบบ้างไหมฮะ
ครับ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านได้ได้ลงมาเยี่ยมในพื้นที่แล้วก็ได้มาเจอชุดช่างของเราที่ปฏิบัติงานอยู่ด้วยท่านก็อย่างแรกคือท่านบอกว่าต้อง
ครับ
กล่าวท่านกล่าวขอบคุณครับท่านบอกว่าขอบคุณพวกเราที่มาช่วยกันซึ่งซึ่งพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ตะโกนบอกว่าทหารเรือเข้ามาตั้งแต่วันแรกเลยครับท่านนายกครับอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ก็ท่านขอบคุณท่านบอกว่าช่วยกันบอกว่าเราเป็นที่พึ่งนะครับเราเราช่วยกันทำงานแล้วก็เราทำงาน ผลประโยชน์สูงสุดคือพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม
เพื่อเพื่อช่วยพี่น้องประชาชนเป็นหลักครับ
ครับนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้แปดวันแล้วครับผบ.ฮะกำลังพลของเราเข้าไปในพื้นที่ตอนนี้ยังหยุดหรือยังฮะ
ครับ ไม่ไม่ครับยังยังไม่หยุดเราเราชุดช่างของเราเข้าไปทุกวันวันละสามสิบนายนะครับเราเราในสามสิบนายเนี่ยเราแบ่งเป็นทีมสองทีมครับซึ่งเราจะซ่อม
ครับ
ได้วันละสองหลังสองหลังแต่ว่าในคำว่าสองหลังเนี่ยก็คืออีกทีมนึงอาจจะต้องไปเตรียมวันต่อไปหรือไปช่วยขนของไปเตรียมขนของหรือต่างๆในเตรียมวันต่อวันกันไปแล้วก็มีส่วนอำนวยการที่ต้องประชุมร่วมกับทางจังหวัดทุกวันครับแล้วก็แบ่งแผนงานกันคืองานซ่อมทำตอนนี้จังหวัดจะ โดย ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดรวมถึงท้องถิ่นจังหวัดเนี่ยก็จะเป็นคนแบ่งให้ว่า
ครับ
วันนี้หน่วยนี้รับตรงนี้วันนี้หน่วยนี้รับตรงนี้เราก็จะเป็นหมุนเวียนรับไปเรื่อยคือคือจะให้ความสำคัญตามที่ทางจังหวัดให้ให้ความสำคัญมาครับ
อืม ครับความต้องการของพี่น้องที่ประสบภัยณตอนนี้ครับที่ท่านผบ.ลงพื้นที่ตรวจสอบทุกวันเนี่ยตอนนี้เขาต้องการอะไรมากที่สุดนะฮะ
ผมคิดว่าที่ต้องการมากที่สุดคือขวัญกำลังใจครับ
อืม
ที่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 สำคัญแล้วก็ประการต่อมาก็คือการเร่งซ่อมแซมบ้านเรือน ให้เสร็จสิ้นนะครับซึ่ง ในส่วนของของบริจาคต่างๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ของบริจาคเนี่ยมีเพียงพอแต่ว่าถ้าเกิดการบริจาคผมเสนอแนะให้บริจาคเข้ากองทุนที่ทางจังหวัดได้ตั้งขึ้นมาดีกว่าเพราะว่ามันสามารถนำไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆที่ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ครับ
ครับ ฮะและณตอนนี้ท่านผบ.มีการสั่งแล้วก็เน้นย้ำกำลังพลในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยังไงบ้างครับกับเหตุการณ์มูโนะฮะ
เราเราก็ยังดำเนินต่อเนื่องแต่ว่าในการดำเนินการช่วยเหลือก็เน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับเพราะว่าในในพื้นที่สามจังหวัดเราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยของกำลังพลเราเป็นหลักนะครับในการที่จะไปช่วยพี่น้องประชาชนก็กำลังพลของเราก็ต้องปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เน้นเน้นย้ำแล้วก็ทำควบคู่ขนานกันไปครับเรื่องของการดูแลความปลอดภัยรวมถึงการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ
ครับสิ่งที่จะทำต่อไปครับท่านผบ.จะทำอะไรต่อไปกับเหตุการณ์ในสถานการณ์มูโนะฮะ
สิ่งที่ดำเนินการต่อก็คือการดำเนินการซ่อมแซม บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องครับและและก็
ครับ
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในสิ่งที่กองทัพเรือเราสามารถให้การสนับสนุนช่วยเหลือได้นะครับเราก็เป็นส่วนหนึ่งของของ พี่น้องประชาชนในพื้นที่และก็หน่วยงานต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นจิตอาสาจังหวัดนราธิวาสเรื่องของกองทัพบกหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่างๆที่เราช่วยเหลือ ร่วมมือกันครับก็คงยังดำเนินการช่วยต่อเนื่องไปจนแล้วเสร็จนะครับซึ่งจากหกร้อยกว่าหลังปัจจุบันบ้านที่ซ่อมไปแล้วเนี่ยสองร้อยกว่าหลังเนี่ยก็ก็ถือว่า เกือบหนึ่งในสามแต่ว่าคำว่าหนึ่งในสามเนี่ยมีบ้านที่เป็นไข่แดงเนี่ยก็คือต้องสร้างใหม่เลยเนี่ยซึ่งผมคิดว่าต้องใช้เวลานานพอสมควรแล้วก็คงเป็นชุดช่างที่เป็นชุดสร้างสร้างบ้านที่น่าจะเตรียมพร้อมที่จังหวัดเขากำลังดำเนินการอยู่ครับ
ท่านครับสุดท้ายครับอยากให้ท่านฝากไปยังพี่น้องประชาชนที่ติดตามรับชมผ่านทางเพจของกองทัพเรืออยู่นะฮะว่ากองทัพเรือไม่ได้ทิ้งประชาชนจะอยู่กับประชาชนในทุกสถานการณ์ครับ
ครับถูกถูกถูกต้องครับเอ่อเมื่อเกิดเหตุขึ้นกองทัพเรือเราก็จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนหลายๆท่านนะครับแล้วก็ทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็หลายท่านก็ส่งกำลังใจมาทางช่องทางต่างๆนะครับก็กราบขอบพระคุณแล้วก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับกองทัพเรือเราก็ยังเป็นที่พึ่งแล้วก็เป็นที่ สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างเต็มที่ครับ
ครับขอบคุณท่านผบ.ไปอย่างสูงนะครับเดี๋ยวถ้าหากว่ามีเหตุการณ์สถานการณ์ของมูโนะที่เราจะต้องติดตามกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเกาะติดกันต่อเนื่องนะครับท่านผบ.
ได้ได้ครับขอบขอบพระคุณมากครับคุณอดิศรครับ
ครับผบ.ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับสถานการณ์มูโนะในวันนี้ที่เราเกาะติดสถานการณ์เนี่ยวันนี้วันหยุดนะครับแต่อย่างที่เราบอกไปว่าเราไม่หยุดภารกิจดังนั้นภารกิจของกองทัพเรือถ้าเป็นเหตุการณ์สำคัญและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการประสบภัยของพี่น้องประชาชนพื้นที่ของทางจังหวัดนราธิวาสเรามีทหารอยู่นะฮะอย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันดีว่าค่ายจุฬาภรณ์คิดอะไรไม่ออกบอกค่ายจุฬาภรณ์ยังเป็นอีกหนึ่งที่พึ่งของพี่น้องประชาชนนั่นเองครับวันนี้ทหารเรือเล่าข่าวเกาะติดสถานการณ์ต้องลาไปแล้วนะฮะส่วนครั้งหน้านะครับถ้าให้มีเหตุการณ์ไหนโดยเฉพาะในเหตุการณ์มูโนะที่ยังมีเรื่องราวที่เรายังต้องติดตามกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในประเด็นนี้กันต่อเนื่องวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ